เข้ามาเลยมาต่อสู้ต่อไปท่าสังหารเข็มทิศท่าสังหารเข็มทิศท่าสังหารทำลายล้างท่าสังหารความ ยุ่งเหยิงท่าสังหารทำลายล้างท่าสังหารความยุ่งเหยิง อันติ บักกักเข้าไป ขยายวงจรเวท ท่าสังหารเข็มทิศ อากาศสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านในครั้งนี้วันนี้คุณอยู่ในช่อง YREDTRUD Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอน combo อาคาสะเนี่ยนะครับผมจากคลิปที่แล้วผมเคยสอนไปเว้ยแต่แบบว่าประมาณว่า combo มันแบบไม่ 100% แต่วันนี้ผมจะมาสอน 100% ในรูปแบบฆ่าตัวบางตายนะมาครับผมหลักๆเลยก็เหมือนเดิมครับผมกด search มา สู้กันต่อไป ขยายวงจรเวท ท่าสังหารเข็มทิศ ท่าสังหาร เรามาต่อสู้กันไปจนชั่วนิรันดร์ ทำลายล้าง ครับผมโดยหลักๆก็ combo จะมีประมาณนี้ครับใช้ไม่ค่อยเยอะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนก่อนหลักๆเลยนะอย่างแรกนะครับเราต้องปลด slug ก่อน slug ขั้น3เลเวล3นะเสร็จปุ๊บทีนี้เราใช้ท่าสังหารเข็มทิศ2รอบนะครับผมพยายามใช้2รอบพยายามใช้ให้รัวๆนะมันจะเตะรอบแรกเห็นป่ะแล้วจะมีรอบ2ป๊กเสร็จปุ๊บครับทีนี้ให้ใช้ท่า demon skill แบบรูปแบบเดินครับผมมันก็จะเป็นแบบท่าสังหารทำลายล้างใช่ไหมพอต่อยเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับให้เราใช้ท่าสังหารความยุ่งเหยิงต่อมันจะเป็นท่าเดินแล้วกด Y ครับผมมันจะเป็นท่าต่อยรัวๆพอต่อยมาสุดท้ายเสร็จปุ๊บเราใช้ท่าสังหารทำลายล้างอีกทีนึงแล้วก็เราก็ใช้ท่าสังหารเดิมเลยครับผมความยุ่งเหยิงนะครับก็ใช้เสร็จปุ๊บทีนี้จังหวะมันจะต่อยพอดีเป๊ะเลยครับแล้วเราก็สามารถกด ulti ได้เลยอาคาสะจะทำการเตะแบบพอดีเป๊ะเลยแล้วมันจะเข้า ulti พอดีเป๊ะเลยโดยรวมครับผมอาคาสะจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบบางมากแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบขนาดนั้นนะแต่ก็บางอ่ะบางที่สุดในเกมแล้วบางพอๆกับกิวทาโร่แต่อาคาสะบางสุดแต่ว่าถ้ามันก็มี mobility แล้วก็ combo ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปชมในเกมจริงกันเลย มาเรามาเล่าเกมจริงกันเลยว่ะเล่าเกมจริงเฮียแล้วเข้าเกมจริงมาเคาน์เตอร์เอาไม่ได้เคาน์เตอร์ไอ้กู ท่าสังหารว่างเปล่าท่าสังหารว่างเปล่าสามารถใช้กระโดดหนีได้นะไว้ยิงแบบกลางอากาศได้แ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ต่กากไอ้สัตว์ นี่อะฮุกเอา โอ้ยเอาโมนสูโลหิตลูกบาศก์อสูรสังหารหายแล้วโอ้ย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  ท่าสังหารทำลายล้างเห็นแล้วมันหลบได้เห็นไหม มันมีท่าวิธีการหลบได้อยู่ ถ้าถามท่าอาสาทำไม S เจอคนเล่นเก่งๆ S ได้เหมือนกันครับผมตัวมันแบบค่อนข้างมี mobility แล้วก็เร็วด้วยไม่ค่อยช้าเท่าไหร่เห็นแล้ว ท่าสังหารเข็มทิศท่าสังหารความยุ่งเหยิง ท่าสังหารเข็มทิศเห็นว่าอีกรอบหนึ่งมันใช้ได้ครับผม บทขยี้ นี่เรียบร้อยไปหนึ่ง
お前も楽しいだろう。
หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา มาเอ้ามั่วเหรอมั่วเหรอ ท่าสังหารความยุ่งเหยิงท่าสังหารว่างเปล่า เอ้ยไม่ได้ว่างเปล่าดิเข็มทิศปะโถ นี่อ่ะนี่อ่ะท่าสังหารว่างเปล่า ท่ามันหลายอย่างอ่ะมันเดี๋ยวว่างเปล่าเดี๋ยวอะไรไม่รู้ผมก็มั่วที่ผายเลย มา เอาใหม่เอาใหม่ให้ถูก ท่าสังหารเข็มทิศ ท่าสังหารว่างเปล่า อันนี้ใช่อันนี้ใช่เป๊ะเลยท่าสังหารทำลายล้างเอ้าเห็นนะมันหลบได้ท่าสังหารทำลายล้างเอ้าแม่งหลบได้นี่อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่งเตี้ยเรียบร้อยหนึ่งตัวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหลบรอ ระเบิดเซิร์ฟทีนี้มา เข้ามาเลยมาต่อสู้กันต่อไปท่าสังหารเข็มทิศท่าสังหารเข็มทิศท่าสังหารทำลายล้างท่าสังหารความ ยุ่งเหยิงท่าสังหารทำลายล้างท่าสังหารความยุ่งเหยิง อันติ บักกักเข้าไป ขยายวงจรเวท ท่าสังหารเข็มทิศ ท่าสังหาร มาต่อสู้กับข้าไปจนชั่วนิรันดร์ ทำลายล้างสวย
勝負あり。そこまで。
ฉันจะไม่มีวันลืมวิธีการเอาตัวรอดของแก เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจะเป็นแรงใจให้คนทำคลิปมากช่วงนี้ก็ช่องเราประมาณ 1,800 คนแล้วก็จะทำไปเรื่อยครับผมแล้วก็จะลงคลิปใน TikTok ไปเรื่อยนะแล้วก็ live stream TikTok มาวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับผมสามารถ live stream ได้ปกติแล้วนะยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ผมเลย Touch Channel ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากดู combo ตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะพยายามจะอ่านแล้วพยายามจะตอบทั้งหมดยังไงก็สวัสดีครับ